คาละแม่คาละ ปุ่นตีแม่ มาหน่อยเอ้ย
แม่ทิ้งขยะทำไม
อ๋อ
เจอ
เดี๋ยว
โอ้ย แม่ทิ้งขยะทำไม
แม่ทิ้งเหรอเดี๋ยวพี่พิมจะมาเก็บ
โอ้ยแม่ขอโทษแม่ทิ้งขยะผิดที่
แม่ผิด
แม่ขอผิดนะ ให้อภัยแม่ลูกแม่ขอผิดแล้ว
เดี๋ยวเอาถุงให้
ขอบคุณค่ะ
แม่ฝนตก
ฝนตกอ๋อ อ๋อดูฝนตกเขาต้องกางร่มนะ
กางร่มเหรอจ๊ะ
แม่ทิ้งขยะ แม่ทิ้งขยะทำไม
นี่กระเป๋าแม่
กระเป๋าแม่
ถือกระเป๋าแม่เลย
กระเป๋าแม่เหรอ
ถือดีๆถือสองมือ
ถือสองมือค่ะ
โอเค
โอเค ดูนะแม่แม่ หนักค่ะ หนักค่ะ
ถือให้แม่ดีๆ
แม่คนมา
เออ
กระเป๋าเหรอ
พอกำลังพูดเรื่องให้แม่ฟัง อ่ะฉลามลูก
นะ
เอาเอิญคักๆเออเอิญคักๆ จะอ่อนไหล เอากอดสักทีสิเอากอดดีๆเอา กอดหรือยัง อ่ะไปเข้าบ้าน แม่ทิ้งขยะเดี๋ยวนี้เลยแม่
ใจเหรอทำไม
แล้วใครถอนเท้าเนี่ย
เอาเก็บเลยค่ะรองเท้าใครเอ่ย คุณ
เก็บรองเท้าเร็ว โอ๊ย
ยิ้ม มาค่ะมาค่ะมาเลยค่ะมา
เสียงเหี่ยง
แอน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 แสดงละครอีกแล้วแอน
อะไรกับงงอะไรกับงงมา
เอองง
อะไรอะลูกทำไง
อ่ะ เออ แม่พูด แม่พูดนี่ไงแม่พูดนี่ไงแอนแอนแม่พูดเรื่องรองเท้าเนี่ย
ใคร พี่ลา
<laughs> ตายแล้วพี่ล่ามาดิ
โอเคแม่ขอผิด ไม่ใช่
ดูละครค่ะดูละครพี่น้อง
แม่ แม่รู้นะ
ดูแบบมีความสุขนะคะ
ว่าทำไมคือว่าไม่แม่บอกว่าให้หนูเอารองเท้ามา เก็บข้างบน
แม่พูดไม่หมดไง
แม่บอกดีๆแม่พูดดีๆ
แม่พูดไม่หมดไงแม่
พูดไม่หมดป้า
แม่ต้องบอกว่าพี่น้องพี่พอเอารองเท้ามาเก็บด้วยค่ะอย่างเงี้ย
เออแม่พูด
แม่พูดแม่ขอโทษ
โอเค แม่ขอโทษแม่ขอผิดที่ลาผิด
พี่ <laughs> แม่ขอโทษแล้วแม่บอกใหม่ดิแม่บอกน้องพลอยเก่งนะ
ใช่
เนี่ยน้องพลอยจะเก็บรองเท้าให้ดู
ไม่น้องพลอยจะไปเก็บน้องพลอยจะไปเก็บรองเท้า
จ๋า ดูอะไรลูก มึงเจ้าเบิ้งเอาหรอมึงเจ้าเบิ้งเอา
มันไม่มีใครดุลูกเลยไม่มีใครว่าลูกเลย
อ่อนอ่อนขี่อ่อ นขี่อ่อน
มันไม่มีใครว่าอะไรหนูเลยเนี่ย หนูจะร้องไห้ไม่ได้
ไปดู
ยุงเยอะค่ะ เอาแม่พูดเฉยๆแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดใครถอดรองเท้าก็เอารองเท้ามาเก็บ
อืมใช่ใช่
เนี่ย
ใช่
ทำไมร้องไห้
ใช่ อันนี้ถูกต้อง
เออ
ถ้าใครถอดรองเท้าแล้วอ่ะต้องเอาเก็บให้เรียบร้อย
ใช่
อย่างนี้มันไม่ถูกใช่ไหม
แล้วพอแม่พูด
เนี่ย
แม่ผิดแล้วแม่ขอโทษแล้วทีนี้ก็ต้องมาเป็นหนูอ้าวไม่ฟังเหรอ ฮะ ไม่ฟังเหรอแบบเนี้ย
<laughs> ทวดทวดเดิน <laughs> โอ้เพชรทวดโอ้ย
เอาไปหายายแต่งก็ไปสิเนี่ย
พี่พลอย <laughs> จ๋าเดี๋ยว ยายบอกว่า เออ จ๋า
แม่พูดดู
โอ้แม่พูดว่ายังไงลูก
พูดดู
โอ้แม่พูดหนู ยายได้ยินอยู่ว่า พี่พลอยเก็บรองเท้าแต่ว่า แม่
แกจะเอาไว้หนูหน่อย
ป้าดใส่ไข่พร้อม